เทคนิคการใช้รถ
อี พี สอง ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ episode สองนะครับผมผมคุณนัทครับ
อีฟค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีครับคุณอีฟ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะต้องมาพูดกันถึงเรื่องการประหยัดอะไรได้ก็ต้องประหยัด
อือฮึ อื
อย่างแรกเลยประหยัดน้ำมันเราจะทำยังไงดีคะคุณนัท
ม อ๋อวันนี้ผมจะมีเทคนิคนะครับง่ายๆนะครับผมแล้วก็มาแนะนำให้นะครับขอบคุณผู้ชมนะครับผมก็เป็นเราอาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กน้อยนะครับในการขับขี่เพื่อ
เราต้องขับยังไงดี
save เงินในกระเป๋าเรามากขึ้นนะครับผมก็คือประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการเริ่มต้นเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีมาแนะนำนะครับผม
อืม เรื่องอะไรคะ
อ๋ออันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการสตาร์ทรถครับเพราะว่าเราจะมีความเชื่อในการสตาร์ทรถนะครับว่าเราต้องอุ่นเครื่องให้ร้อนก่อนถึงจะสตาร์ทรถได้
อืม จำเป็นต้องห้านาทีสิบนาทีไหมคะ
ความจริงแล้วไม่จำเป็นครับนะฮะก็คือเราสตาร์ทรถมานะครับไฟเครื่องโชว์แล้วดับไปปุ๊บเราสามารถออกตัวรถได้เลยครับไม่ต้องสตาร์ทรถไว้นานๆเพื่อเป็นการ
อืม อืม
save ในเรื่องของน้ำมันครับ
อ๋อ ประหยัดน้ำมันไปเลย
ใช่ครับวิธีที่สองนะครับเป็นการรักษาความเร็วให้คงที่นะฮะก็คือรักษาความเร็วให้คงที่หมายถึงอะไรก็คือเวลาเราขับรถทางไกลนะครับไม่ควรจะเหยียบคันเร่งย้ำย้ำย้ำแล้วก็เบรกนะฮะให้ใช้ความเร็วที่สม่ำเสมอนะครับจะเป็นช่วยการประหยัดน้ำมันได้ครับผม
ความเร็ว อ๋อ อืม เหมือนเรากด cruise control อย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอ้จะดีมากเลยครับอันนี้ถ้าใครใช้เป็นแล้วให้ใช้บ่อยๆนะครับผมจะช่วยให้เครื่องเราเนี่ยเดินเรียบด้วยนะครับผม
อ๋อ อืมใช่ค่ะ มี cruise control นะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
ครับผมวิธีที่สามนะครับเป็น walking speed ครับคุณอีฟ
เป็นยังไงคะ Walking Street
walking speed คืออะไรนะครับผมก็คือเวลาเรารถติดใช่ไหมครับเราควรจะใช้ตัวดีในการเดินหน้าและปล่อยให้รถไหลไปนะครับ
อืม
แล้วก็แตะเบรกเราเลียงแค่ควบคุมในเรื่องของเบรกอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเติมคันเร่งนะครับจะช่วยในการ
อืม อืม
save น้ำมันได้ในเมืองเป็นหลักครับผม
อ๋อ เวลารถติดติดอย่างนี้ใช่ไหมคะช่วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ช่วยได้เยอะมากเลยครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ คุณนัทคะเอาเวลาที่เราจะขึ้นห้างอะค่ะ มันจะเป็นทางชันอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
คุณนัทมีวิธีการประหยัดน้ำมันยังไงบ้างคะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่สี่เลยก็แล้วกันนะคุณอิมนะ
ค่ะ
นะครับผมก็เวลาเราขึ้นห้างนะครับโดยพฤติกรรมโดยปกติแล้วเราก็จะใช้เกียร์ D กันนะฮะไม่ใช่ความเชื่อที่ผิดนะครับแต่ว่ามันจะมีขั้นตอนของมันที่ดีกว่านั้นก็คือให้เราใช้เกียร์ L เป็นหลักคุณอีฟ
อ๋อ ต้องเข้าเกียร์ L ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถามว่าทำไมนะครับเราไม่ต้องส่งคันเร่งเยอะนะครับแล้วรถเนี่ยก็จะมีพลังมากกว่านะฮะเป็นช่วยการ
อืม อืม
save น้ำมันรวมถึงเวลาขึ้นเขาด้วยนะฮะควรจะใช้เกียร์
อืม
L เป็นหลักครับผม
แล้วคุณนัทมีวิธีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
อ่าก็เดี๋ยวจะมีวิธีนะครับผมอ๋อเดี๋ยวนี้รถจะมีอ๋อเทคโนโลยีใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่น Auto Start Stop and System นะครับเป็นเทคโนโลยีสำหรับ
อืม
รถรุ่นใหม่ๆซึ่งเราเวลาเราติดไฟแดงเนี่ยรถเราจะดับเครื่องยนต์จะดับ นะครับแต่ตัวแอร์ยังทำงานอยู่นะครับเราก็ใช้ออกความเย็นของแอร์ที่มันยังหลงเหลืออยู่ในท่อแอร์นะครับในการในการทำให้เราเย็นนะครับแล้วแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันแต่เมื่อไหร่ที่ความเย็นเขาน้อยลงแล้วเซ็นเซอร์ตรวจจับได้เขาก็จะสตาร์ทขึ้นมาทำความเย็นขึ้นใหม่นะครับผมอ๋อแล้วเวลาคุณอีฟเนี่ยขับบนท้องถนนเนี่ยครับผมเวลาจะเร่งแซงหรือยังไงอย่างเงี้ยคุณอีฟจะใช้ลักษณะการขี่แบบไหนครับ
อืม ก็เหยียบเลยค่ะเหยียบเลย
เหยียบเลยเหรอครับอ๋ออันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่
ใช่ ถูกต้องไหมคะอ๋อผิดใช่ไหมคะ
เพราะโดยปกติแล้วในเกียร์ออโต้ของเราอะครับเราผลักมาด้านขวาก็ได้ถ้าเป็นของ Toyota นะนะครับผมมันก็จะเป็น
อืม
sport mode นะครับผมซึ่งใช้เกียร์ในการเร่งแซงจะดีกว่าครับ
อ๋อไม่ต้องเหยียบ
ไม่ต้องไม่ต้องเหยียบคันเร่งใช
จะ save น้ำมันมากกว่า
่ เยอะครับนะครับผม
โอเคต้องใช้โตโยต้านะคะ
ต้องโตโยต้านะฮะ
เป็นไงบ้างคะกับสาระดีๆที่วันนี้อิฟกับนัทมาแนะนำ
ก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะครับยังไงก็วันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
ขอลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย